โอ้โหโอ้แม่เจ้า แม่คุณขนุนหนังแม่ขมงอีกหมงนมแม่ยอยาหยีไหมมันจะน้อยเพียงนี้ได้ไงนะ
Xhomecar เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ
เริ่มต้นเลยครับ หนึ่งหมื่น กิโล โอ้โห กับรถเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้ Majesty แบบนี้ที่หายากๆแบบนี้นะครับคันนี้เป็น Majesty ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะฮะภายในเนี่ยพลาสติกยังอยู่ ใหม่พอไหมฮะ ใหม่พอไหมฮะโอ้โห เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะคันนี้ต้องอยู่ในรายการ เชื่อ X สิรายการนี้มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไม่น้อยนะฮะต้องบอกทุกท่านแบบนี้ผมบอกเลยว่าแค่นี้ น่าจะคงเพียงพอต่อการโฆษณาแล้วนะครับโอ้โหนะคันนี้นะครับเอาเป็นว่าคันนี้ราคา ผมขายเพียงนะฮะ สองล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะฮะดอกเบี้ยของเรานะถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะ สองจุดสามเก้า หูยเป็นไงฮะ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะฮะผมบอกทุกครั้งนะฮะรถมือสองมีแค่เพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับถ้าคุณพลาดไปแล้วนี่พลาดเลยนะฮะ จะบอกให้ผมบอกว่าหาแบบนี้อีกผมบอกเลยแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ